เอ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
มึงจะอะไรมากมายเนี่ยกูก็เรียนให้โชว์มาเนี่ย
เราอะมาอัปเดตเกมค่ะใช่แล้วค่ะ
เนี่ยประมาณเนี้ยโอเคแล้วล่ะ น้อยไปปะ
เรายังไม่ได้อัปเดต
น้อยไปเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะไปนะ
เกมเลยแล้ววันนี้นะคะเราก็อัปเดต
น้อยไปเหรอ
เยอะไปเดี๋ยวกูเทเทลิ้นไป
เกมสำเร็จแล้วค่ะ
ว่าไงน้อยเนี่ยมันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะแต่ว่า
มึงลิ้นกลัวหมดเลยเหี้ย
แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งดูนะคะทุกคน
เอ้ากูมันก็เนี่ยจากนี่ถึงนี่แล้วนะ
โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่แต่ตอนนี้
ไม่ต้อง กินเหล้ามันอยากเมามันก็ลิ้น
เออโธ
รอแป๊บหนึ่
เออ
่
งนะคะ
อยากเมาก็ลินเออ
อยากจะกินเยอะไหนก็ลิ้น
เดี๋ยว
เออเออ
เดี๋ยวดิ้นให้เดี๋ยวดิ้นให้
แต่ขอโทษนะคะที่มีเสียงคุยเข้ามา
แต่อย่าลิ้นอย่างกูอย่างนี้เหี้ยอายเขา
เออ
ใน
อายแฟนต้ามัน
เออลินลิน
แฟนต้าแดกโค้กมากกว่ากูอีกแม่งกว่าเราลินกันอีก
กินอย่างโตเนี่ยกูชอบเลยกูลินนะ
อย่าซีเรียสมันอย่าไปซีเรียสเหมือนไอ้นนท์
เออ เออ บอกกินเยอะได้เปรียบแหมกูไม่เห็นอย่างนั้นเลยเหี้ย
กินเยอะอ้วกแตกไอ้สัส
ไหนลองพี่ลองกินเนี่ยจืดไหม
นะ โอ้ยยังยังเข้มอยู่เลยนะ
เห็นไหม
ยังกินยังได้อยู่เลย
มันเหมือนมันเหมือนจะ
กินมันก็ยังเท่าเดิมอ่ะ
มันเหมือนจะแบบ
ขออนุญาต
กินแม่งก็ยังอยู่อ่ะไอ้เหี้ยกินมันยังติดตัว
มันเหมือนมันเหมือน
แนะนำตัว
น่ะ
จะบางนะแต่มันไม่บาง
เด้ อ เพราะว่ามัน
กินมันก็ยัง
ค่า
แต่ถ้าอย่างเงี้ย
อีหล
กินีมัน
เข้ม
เกิดจังสีโตต้องสา
ได้ปะ
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเข้มี
นะป
ว่าไม่นานหรอก
อืมสายตาเริ่มสลึมสลือเอาน้อยเหรอ
อ๋อแสดงว่าแกเพิ่งมามารับงานหกเจ็ดปีเนี่ยเหรอใช่ไหมหกเจ็ดปีเนี่ยเหรอตั้งแต่ด่านเก่าแล้วดิใช่ไหม
ไม่ถึงนะแต่เพิ่งรับไม่เท่าไหร่นะ
เอาแล้วแต่ก่อนพวกคุณให้ใครแทน
นานนิดนึงนะ
ก่อนน่ะเหรอเมื่อก่อน
อ้ามาแล
เจ้าของพวกคุณ
เมื่อก่อน
้
สองคน
แต่ก่อนไม่
วมาแล้ว
อ๋อ
ก่อนมี
อ๋อมันมีคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ย
มี
แต่ยุคหลังนี่มันเริ่มเหลือแต่พี่เล่แล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้
เล่
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นคนผูกคอตาย
โหแต่ทุกวันนี้แกรับดุนะรับกระจายเลยนะไปนั่นนี่รับหมดเลยนะตั้งแต่ด่านเก่าผมก็ยังตอนอยู่ด่านเก่ากูเข้ามาใหม่พี่เล่ก็ยังไม่รับเยอะขนาดนี้นะเว้ย
หนูสั่งลุงชนะเพิ่ม
ใช่เมื่อก่อนมันนะ
ยังไม่รับไม่อยู่ด่านเก่าอะที่ผมเข้ามาเขาเขาก็
ลดนายเป็นสองร้อยเลยแต่ก่อน หนึ่งร้อย
ไม่ได้รับอะไรพอมาอยู่ด่านใหม่เนี่ยแกแบบโอ้โหเต็มแม็กเลยนะรับสองสามวันเนี่ย
เมื่อก่อน ก่อนของไอ้แมนก็ไม่ได้อยู่ผัดเดียวนะเมื่อก่อนนะ
ไม่ที่ยังยังเดิน
พี่อยู่กับพี่ชน
อืม
พันหนึ่งอ่ะไอ้ปอไอ้แมนอยู่อยู่กับเอกไหมเขาไปได้ดีหมดแล้ว
สี่กับ
แมนอยู่พวกแบงค์นะ
แบงค์
แต่แบงค์เริ่ม
พี่ไม่ทันในแบงค์
ไม่ทัน
แล้ววิ่งมาแทนในแบงค์ว่า
เฮ้ยมีมีเบอร์แบงค์ไหม
กูมาแทนใครกูไม่รู้อะ
ถามเจอแบงค์ไงไปร้าน
ไป
ผมไม่มีเบอร์
ขอเพิ่ม
เหรอไม่ใช่ไอ้ไอ้พี่มันไอ้ฟิล์มอยู่ป่ะ
อัพ skill ก่อน เหลือเงินแค่แปดบาทเอง
อ๋อไม่รู้เหมือนกันถือว่าดีอยู่นะพี่สามเองแล้ว
ไม่ไม่เป็นเซรามิก
อือฮึ
แต่ไม่ได้สามเอง
ไม่เจออีกแล้ว
แต่ว่ามันหลอกตานะ ถ้าคนไม่ชินก็หลอกตา แต่ติดฟิล์มใหม่แล้วพันหนึ่งทั่ว
รถอะไรรถคุณเนี่ยรถไอ้ขนขนรถอะ
ตุ๊กตุ๊กอะ อืม
แล้วติดฟิล์มมันจะมันก็ไม่มีแคปมีอะไรมีแค่ตรงข้างๆกับด้านหน้ากระจกเดียวนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แถบด้านหลังด้วยคือเขาจะตีตีรวมหมดที่ด้านเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋อหมายถึงสีสีห้องผู้โดยสารทั้งหมดอะ
ใช่ใช่
เราก็ยังเอากำแพงไปเหมือนเดิมนะคะ
ประมาณเท่าไหร่นะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันตีอยู่พันเจ็ดอ่ะพี่เขาอะ
ก็ไม่เท่าไหร่มั้ง
พันเจ็ดเองเหรอ
อืมเซรามิกนะ
อืมอร่อยอ่ะ
เซรามิกเนี่ย ที่ไปเจอมาตอนไหน
ก็กูก็มาติดตั้งรถกูไอ้รถเก๋งกูอะ
อร่อยอร่อย
ตอน
รถเก๋งกูรถเก๋งพี่เสืออ่ารถพี่หมี
อันนี้นานยังเนี่ย
นานแล้ว
อ๋อตอนนั้นสามเอ็มไม่ใช่เหรอไม่ใช่เซรามิก
อืมสามเซรามิกไม่ใช่สามเอ็ม
ราคาตอนนั้นกับตอนนี้มันน่าจะขยับบ้างเหรอวะ
สามเอ็มอ่ะคือไม่ใช่แล้วมันตอนหลังมันเป็นเซรามิกหมดแล้ว
มันมันมีมันเปิดร้านเหรอหรือว่าไงมันรับติดนอกสถานที่ด้วย
พวกเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่า
หรือว่าไง
ไปติดเขาจะมีร้านของเขาแต่ฟิล์มเหลือเนี่ยเขาก็จะเก็บมา
อืมอร่อยอ่ะ
อ๋ออันนี้หมายถึงฟิล์มที่มันมันเหลือมันเหลือแต่ว่ามันก็ยังพอเข้ากับบานนี้ได้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออก็เป็นราคาคุณภาพเดิมแต่ว่าราคามันอาจจะถูกกว่าหน่อยนึงคุณภาพที่ลูกค้าติดนั่นแหละใช่ไหมล่ะคุณภาพเดียวกัน แต่ของเรามันอาจจะมีจากหลายชิ้นส่วนมามาติดให้เราหน่อยใช่ไหมนะมันอาจจะไม่เป็นฟิล์มแผ่นเดียวทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยอืมติดแบบประหลอดดีกว่าไหมหรือว่าไง
ใช่ ประหลอด
ตลอดมันเดี๋ยวนี้ไม่ไม่นี่แล้ว
ประหลอดไม่ค่อยนิยม
อืมต้องเซรามิกเซรามิกมันเย็นกว่า
ที่ว่าข้างนอกมองมืดข้างในมองมองแจ่มกว่านะ
เฮ้ยเฮ้ย เซรามิกก็ไม่ได้เย็นหรอกมันอยู่ที่แอร์ถ้าเปิดเย็นก็เย็นไม่เย็นกว่าได้ไง
ไอ้เหี้ยอะไรไงก็ต้องมีแอร์ใช่ไหม
เออปรับแอร์ดิ
เออถ้าติดเซรามิก
เออติดเซรามิกติดเซรามิกมึงเปิดเบอร์หนึ่งจะเย็นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เออแม่กูว่ามันได้ที่แล้วล่ะ
เออ
เฮ้ยบักบักบัก
แม่เลย
ข้าวมันสุกเหรอ
ไอ้เหี้ยเริ่มเก็บทุกมุกแล้วมึง
อย่าโอนสัตว์น้ำมันตายแล้วอยู่
เริ่มเก็บทุกมุกแล้วไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
เอออะไร
กินข้าวเลย
อย่าบอกสัตว์น้ำมันผูก
ไม่รู้
กินตามสายยางหรือกินทางปากแม่จะถามอย่างนี้
คอตายที่บ้านเอ้ย อื
ไม่ใช่พอผสมน้ำพี่
ม
ไม่ไม่ได้
ลองโซดาโซดาหน่อยไหม
ผสมน้ำไม่ได้
ไหนกูไม่ชอบเข้มกูชอบติดรสชาติน้ำไปแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปดูรอบโรงเรียนกัน
ไม่ใช่ผสมน้ำไม่ได้
เออ
เนี่ยกินได้เนี่ยผมกินได้
เอ๊ะ เจ๊บอก
เฮ้ยลองลองลองอีกหน่อยไหม
ไม่เอา
เอ๊ะ
กินแกงไอ้นี่เป็นป่ะล่ะแกง
อ้าวอะไรบาเหรอเดินหน่อย
ปลาบึก
อะไรแกงหน่อไม้ปลาบึก
มาเลยนะ
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
แกงหน่อไม้ปลาบึกเคยกินแต่แกงหน่อไม้หรือเปล่าเขาเรียกแกงอะไรวะแกงเปิดเหรอแกงเป็ดเหรอหรืออะไรวะ
ปลาบึก ต้มเป็ด
เหี้ยแกงกะทิ
ฮะ
ต้มเป็ด
เนี่ยแหละ
แกง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แกงกะทินี่แหละ
เป็ด
ไอ้นี่ต้มเป็ดนั้นมันต้มปลาไหล
แกงกะทิเนี่ยแหละ
ไอ้ไอ้ต้มเปิด
เอ่อ ต้มเปิดแกงเปิดเขาเรียกแกง
แกงเปิด
แกงกะทิแกงกะทิแกงกะทิ
เปิด
แกงกะทิ
กะทิมันไม่มันภาคกลางไม่รู้หรอก
ก็กะทิ
ภาคกลางไม่รู้
สายอีสานเลยมีลาว
เอาอีสานมันต้องแกงเปิดใช่ไหม
ไม่เปิด
มานี่
ต้มเป็ด
ก็ได้ถ้า
จ้า
ตอนไหน
ถ้าถ้าเราทำดีๆก็ไม่เปิดหรอก
บรรยากาศภายในโรงเรียน
อาปากกว้างเขาไม่
จะเป็นแบบนี
ยิ้มกว้างอาปากไม่มั้นก็ไม่เปิดปากเลย
โอ้มีศาลาให้นั่งพักด้วย
มันเก็บทุกมุกได้เริ่ม
เดินแบบชิวๆฮะ
อย่างนี้เลยเรียกพี่เงาะมาคุยด้วยนะ
โอ้บนศาลา
ชื่อเงาะจริงๆก็
โอ้มีน้ำพุ มีน้ำพุด้วย
เออจริงๆแกก็เหมาะกับชื่อเงาะอยู่นะ
ใช่เหรอ
หัวหน้าเราอะไอ้นนท์เรียก
ไม่รู้เหรอ
หัวหน้าเงาะใครวะกูต้องบอกใครใครเงาะวะ
แล้วตรงนี้ก็มีน้ำพุอีกแล้วนะคะ
ผมเขาอะเหรอ ผมเขาอะเหรอ
ไม่ใช่ ด้วยรูปร่างด้วยหน้าปืนหน้าตาเขามีหนวดมีเขาเหมือนน้อยวัดอยู่แล้วกูว่า
โอ้มีรั้วมีรั้วโรงเรียน
กูไม่ได้ว่าหน้าตาเขาไม่ดีนะกูหมายถึงแบบว่า
เออไม่ใช่มีอะไรเอที่กั้นโรงเรียน
เออเงาะมันต้องมีหนวดมีเขามีคนมีขนเยอะอะเป็นคนมีขน
เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้
หน้าตาแกแกจะมีขนเยอะใช่ไหมหัวแกก็ไม่ได้ล้านนะผมแกก็โด่งดำ
โอ้พรมเช็ดตีน
นั่นอยู่นะ
เขาก็ไม่ได้หยิกนะ
ขอโทษ ขอโทษ
ไม่ได้หยิกแต่ก็ไม่ได้ตรงอยากโศกกันแหละ
อ้าว พรมเช็ดตีนอะไรอะ
มึงเข้าใจว่าอยากโศกปะเนี่ย
ก็เนี่ยผม
แมวบักโส
เออกูก็อยากโศก
ของพี่ไม่ใช่อยากโศกของพี่ผมตรง
นี่ของผมอยากโศกผมอะ
โอ้โ
อะ
ผมนี่แหละอยากโศก
ห
ผมนี่อยากโศก
คืออะไร
เออผมก็อยากโศก
ถ้ายาวอะอยากโศกแต่แมนเนี่ยมันจะเป็นออกหยิกนิดนึง
สวัสดีค่ะ
อะถ้าถ้ายาวกูจะอยากโศกเหมือนโจเลย ถ้ามองสั้นๆกูจะเหมือนไม่ไม่ไม่อยากไม่เหมือนจะตรง
เธอได้ห่วงเล่นเกมมากเลยนะเดี๋ยวฉันจะฟ้องครูบาอาจารย์ให้หมดเลย
แต่พอกูผมเนี่ยเลยมาสักข้อมือเนี่ยเริ่มงอละเริ่มไม่ตรงละเริ่มจะไอ้ข้างหลังเป็นหางเป็ดละหางเป็ดละ
ของผมอะ ใช่ใช่คือของผมอะถ้าตอนนี้มันตรงแต่ว่าถ้ายาวขึ้นมาปุ๊บมันจะงอน
อ่าเป็นหางเป็ดละ เออเออ
โอ๊ย
จะงอนแล้ว
หืมสภานักเรียนนี่
เนี่ยจะจะไว้ไว้ผมข้างหน้าจะให้ตรงนี้ใช่ไหมจินตนาการเรานะไอ้เหี้ยกูกะจะแบบแหนเป๋เหมือนเกาหลีใช่ไหมแม่งพอมาตรงนี้ก็แงบไม่แม่งแม่งจะม้วนกลับแล้วไอ้เหี้ย
กลายเป็นเกาเกาหมี
แม่งแม่งไม่ลงอย่างงี้มันจะเป็นม้วนกลับมันจะม้วนม้วนขึ้นไปหัวข้างบนอะไอ้เหี้ย
ผมไม่อยากโศกสวยอยากโศกมันจะเป็นแบบว่าไม่ใช่ไม่ใช่หยิก
มันเป็นอะไรของมันวะ
เออไม่หยิกไม่หยิก
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่
ไม่ใช่ตรง
ไม่ได้ตรง
คือพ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 อสั้นจะดูเหมือนตรง
ใช่
แต่พอยาว
ยาวปุ๊บมันจะไปเลย
ยาวจะไม่ตรงนะ
มันจะไปของมันไปอะไรของมันก็ไม่รู้
เออมันจะมันจะ ปัดเออมันจะปัดไปคนละทิศละทางไอ้เหี้ย
เหมือนก้าวจิรายุอ่ะ
เออเออ
ใช่ก้าวจิรายุพอผมยาวมันจะหยัก
เออเออ
ปลายหยัก
ไอ้เรามันก็เท่เลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไอ้เราก็เท่ดิมึงจำที่เขาเล่นกันได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นดังใน TikTok ไอ้เหี้ยประโยคนี้ไอ้ก้าวอันเดียวเหี้ยเล่นกันเอ้ยโอ้โหเล่นกันไอ้เหี้ยยาวเลย
เปียโนนะคะ
โอ้
เดี๋ยวเรามาสะเดอกกรกัน
กูว่าใครพูดวะไอ้เหี้ยกูไปกดเลยกูไปดูกี่โมมันสัมภาษณ์
ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ
เอามาเล่นนี่เหี้ยยัง
นี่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 ไอที่สะเดอกกร
อ่าอย่างอย่างหัวหน้าเงาะผมก็ว่าอยากส่งนะ
อยากโซ
ใช่ไหม
อันนี้มันคือหูฟัง
เออ ไม่ใช่หยิก
จริงเหรอ
หยิกมันต้องหยิกแบบหยิกต้องหัว
เออ อ่า อย่างมึงอะเออออกแนวหยิก ออกแนวหยิกนะเนี่ย
ออกแนวหยิก เหมือนพี่ปูอ่ะพี่ปูอ่ะหยิก
ขอบคุณนะ
เออแนวนั้น
หยิก
อิงโฟ
แหละใช่
นั่นแหละหยิก
เออ
มึงจะออกไปแนวนั้น แต่มึงแปลกว่าทำไมพี่ชายตรงวะ
ตรงหมดอะพี่
เออไอ้กูลูกใครเนี่ย
และตรงนี้จะมีตู้กดน้ำแบบ
แม่ แต่พ่อพ่อผมก็นั่นแหละ
แบบในที่พี่ปอรีวิวเลย
พ่อผมก็เทพ
เอออย่างของมึงเนี่ย
แม่ผมมาตรงแต่พ่ออยากส่งพ่อผมไม่อยากส่งเขาเรียกสมัยก่อนเรียกเป๋เหวี่ยงเป๋เหวี่ยงเพราะว่ามันอยากส่งอ่ะมันแบบนี้เออ
เออ เป๋ข้างอ่ะเออ
แล้วมันจะงอนขึ้นนิดนึง
เออ
เอานั่นแหละ
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้
อย่างของมึงเนี่ยไว้ผมหกเดือนเนี่ยไม่ตัดก็ได้ เพราะว่ามันจะม้วน
อ
มันจะดูไม่เหมือนยาวมันจะดู
แล้วมัน
สะเดาะเลยอ่ะสะเดาะ
ไม่เหมือนยาว มันจะขดขดกันแบบ
เออมันฟู
สะเดาะ
วนๆกัน เออ มันฟูฟูแต่ว่ามัน
มันฟูแล้วมัน
มันไม่ตกลง แต่มันจะ มันจะฟูมันจะตีเออมันจะตี
ใช่ใช่มันจะม้วนอยู่ในนั้นแหละมันจะม้วนอยู่ในนั้น
เออมันจะอยู่
นี่
แล้ว
ในนั้นแหละ
จ้าเปิดได้แล้ว
มันแบบ ไม่ได้มันร้อน
เออ
แล้วมันอับ
แต่พวกผม
มันมัน
โอ้ยาเบื่อ
ตรงอ่ะ
ไม่เหมือนของพวกพี่นะ
หนู
อืม
คือยิ่งยิ่งเยอะ แล้วผมมันแบบเป็นเป็นผมเส้นใหญ่พี่นึกออกป่ะแล้วมันก็จะ
ม้วนม้วนขดกันอยู่นั้นนะขดอยู่นั้นนะ
เออ นั่นแหละรังแคมัน้เลยเยอะ
โอ ข้างหลังมีอุปกรณ์ที่ฉัน
แล้วดูเหมือนไม่ยาวด้วยมันจะดูไม่ยาว มัน
เออ
ชอบ
จะวนๆ
มันดูเหมือนไม่
ด้วย
อยู่นั่นแหละวนๆนั่นแหละ
ยาว
คุยเรื่องผม
แต่ที่จริงมันก็มีตั้งนานแล้วแหละ
มาบอกว่าตัวเองเส้นใหญ่เฉยเลย
เออ
ก็โอเคเราก็ไม่
เออ
เห็นไหมล่ะ
ว่าอะไร
เดี๋ยวพ่อตาเส้นใหญ่ปะล่ะ
โห มีให้ปลูกเต็มเลย
เออแม่ได้
เออเส้นใหญ่ปะล่ะพ่อตาปะล่ะ
อะ่ะ
คุยเรื่องคุยคุยเรื่องผมปั๊บบอกว่าตัวเองเส้นใหญ่
หัวอ่ะ
เออเออเออ
เออโอเคผมก็เข้าใจ
ปกติกินเส้นเล็กนะเส้นใหญ่เลยอะ
เออ เออ
แล้วก็เราก็เงียบดีกว่าคุยกันเรื่องผมคุยกันธรรมดาบอกตัวเองเส้นใหญ่
เออ เออข่มข่มกันงั้นไอ้เหี้ยข่มอะ
ผมผม ผมก็เลยผมเล่าเฉยเลยโอเค
เออเออข่มเลยไอ้เหี้ยพวกเราไม่มีเลย
พี่กินน้ำเปล่าปะเนี่ย
นางสภานักเรียนนี่
ป่าเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ย
เข้ามาไอ้เหี้ย
คือผมก็ส่งบางแล้วเนี่ย
เติมให้หน่อยนะเริ่มพูดได้เบียร์
ขอน้ำแข็งหนะครับ
อุ้ยตรงนี้มีกระดาษอุ้ย
คนที่เส้นใหญ่เลยใช้ได้เลย
เศษแก้ว น่ากลัว
ไอ้นี่มันดูยากมันมันเลยไม่เหมือนไอ้หงอะหงนี่มันเข้มเราก็ดูเข้มอันนี้มัน
เอ้ยไม่ใช่เศษแก้วโอ้โหน่าจะบาดตีนแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเดินเอียงเลยนะ
ใช่ไหม
แต่พี่ใส่
กล้าทักอีกเลยนะ
ใส่ใส่นี้ก็ดูได้เรื่องนะพี่ลอง
เออเนี่ยดูเหมือนอย่างนี้แต่จริงๆมันมันนั่นกว่า
ได้ได้เรื่อง
หนัก
หงอะ
อยู่ได้เรื่องอยู่
ที่หายเลย
เออ
อุ้ย
เพราะมันสีมัน
ถึงบ้านยัง
ขอโทษค่ะขอโทษ
สี่สิบเลยนะ
ถึงบ้านยังถึงบ้านยัง
สี่สิบดีกรีอะ แล้วทำไมสี่สิบดีกรีบ้านเราแม่ง
เออเอาเอาเกงนักเรียนอ่ะติดจะของติดจะของด้วยนะ
รสชาติแม่งกินยาก จังวะ
รอบโรงเรียน
แล้วเอาตลับเมตรวัด
เหม็นก็เหม็น
ก็จะเป็นอัปเดตแบบที่คน
เออแล้วทำไมสี่สิบอันนี้
จากต้นถึงปลาย
ที่ทุกคน
บ้านเรา
เท่าไหร่
เคย
มันละมุนกว่า
เท่าไหร่
เห็นเลยนะ
วัด
เยอะมากเลย
คะ
ไม่รู้แล้วว่ะ
เออทำไมเหล้าไทยสี่สิบดีกรีนี่โอ้โห
มันได้เรื่องนะพี่ผมเห็นแล้ว
คนละอย่างกันเลยอะ
ไม่
เหล้าไทยอ่ะที่มันที่มันโอ้โหเพราะว่าอะไรป่ะ
ไหนไปดูนางในบาลูสิ
เพราะว่าแม่ง
ข้าวต้มต้มข้าวไอ้ต้มเหรอเป็นต้มเหรอ
ว่าตอนเนี้ย ว่าตอนเนี้ยนางเป็นยังไง
อืมข้าวไอ้มันมันบ่มการบ่มอ่ะมันไม่ถึงเขาไง
อันนี้เขาบ่มแต่ของเรามันต้มสี่สิบดีกรีต้ม
มันมันต้มหมดมันต้มทุกอย่างอ๋อสี่สิบสี่สิบมันมัน
อ๋อ มันต้มเอาน้ำ
มันทุกอย่างมันต้มหมดยังไงก็ต้มเหล้ายังไงก็ต้มกันกันเหมือนกันหมดแต่คราวนี้ว่าระยะเวลานั่นไงแต่ว่ามันใช้อะไรนั่นเอง
นั่นออกมา อ้าว อันนี้เขาต้มเขาหมักในในอะไรไม้อะไรของเขาอะใช่ไหมแต่ของเรานี่
อ้าว ออกมาพร้อมทั้งสี่คนเลยอุ้ย
ไอ้ที่ว่ากระบวนการก็กันกันออกมาไม่รู้
โอ้
ออกมาคือเป็นน้ำสี่สิบดีกรีโอเคแหละ
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว
แต่นี่เขาเออเขามีเออ
บ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบายจบ
ก็เหมือนเบียร์เขายังมีถังโก๊กถังอะไร.